ต้องพาไปแล้วนะคะ
วันเกิดคุณค่ะโยคุณยุหันออกด้วยกล้องอยู่ใครอย่าหันหลังให้
ยังไม่ได้จุดเลยเหรอ เดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวระเบิด ลืมจุดนะลืมจุดแล้ว ลืมจุดประทัด อ้าว จุดไม่ติดซะแล้ว จุดไม่ติดแล้ว
อ๋อพี่ถ่ายพี่คนนี้ใช่ไหมอ่ะงั้น
ไฟไม่แรงไฟไม่แรง
โอเค
เพลง
เพลงมา
Happy birthday to you
เอาอีกอ่ะ ไม่ต้องเลือกเยอะลุยเลยเจอท่านอวยพรไม่ต้องกลัวเลยลุย
เพลงอะไร
Happy birthday ครับ
เฮ้ย
อ่ะมาแล้วมาแล้วนี่
โอ้ยเลิกหอมเลย
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. To you, Happy birthday, happy birthday to you.
เดี๋ยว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 นะคะผิดพลาดละผิดพลาดละโทษนะคะคนเสื้อเขียวเหลืองเฮ้ยปิดเพลงปิดเพลงปิดเพลงปิด คนเสื้อเขียวเหลืองนี่โรตารี่หรือว่าข้างบ้านคะ เชิญคนเสื้อเขียวเหลืองทุกท่านที่เป็นโรตารี่
พี่เล พี่เลใช้สายตา
อย่าเพิ่งตอบแบบตอนนี้ค่ะหนูขอค่ะเพราะว่าการอวยพรวันเกิดที่ไฟประทุมเนี่ยเป็นมหามงคลฤกษ์แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่อวยพรไฟประทุมอย่างเดียว ท่านนายกอวยพรเนี่ย
พูดขนาดนี้แล้วตอนนั้น
นางฟ้ามงคลเลยนะคะ ถ้าคุณคะแบบสอบถามเนี่ยอาจารย์พอลีนไม่อนุมัตินะคะช่วยวางก่อนนะคะอย่าเสียภาพค่ะขอโทษค่ะ ใครแจกแบบสอบถามท่านนะคะขอโทษนะคะท่านอย่าตำหนิติเตียนนะคะ วันนี้โดนเยอะแล้วขอกระดาษเก็บก่อนนะคะเพราะว่าเราจะใช้มือทั้งสองข้าง ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด้วยนะ เราจะใช้มือทั้งสองข้างในการ dance แบบเฉลิมฉลอง พี่เจริญทำตัวโตหน่อยเพราะพี่เจริญอยู่หลังพี่อวยนะจ๊ะแต่แต่ดูตัวเล็กอ่าโอเคท่านข้างหลังเห็นหมดนะคะกล้องเห็นหมดพี่ตุ้งขาพี่ตุ้งโอเคนะพี่ตุ้งต้องยืดตัวนิดนึง ถ่ายคู่ โอเคครบไหมคะเหลืองเขียว เหลืองเขียวและเสียงต่างโอ้มาพี่นงรักเลยคุณสาธิตมา มามามาพี่พี่พลมาใกล้เลยค่ะโอเคท่านท่านมิราเคิลคะเชิญใกล้ๆค่ะ โอเค โอเค หนูว่าพี่ตุ้มมาหน้าดีกว่าพี่ตุ้มไม่เอาไม่เอามาข้างหน้าเดี๋ยวว่าพี่ตุ้มอ่าโอเคคือคือคือคนคือผู้ชายที่หน้าตาดีของเราเป็น โอเคคุณทีโอเคยืดตัวนะคะท่านสุชาติเชิญด้านหน้าจ้ะตามโอเคโอเคเพลงมาเขียวเหลืองพร้อม โอเคพี่พลวางของแป๊บหนึ่งพี่วางโอเคก๊อฟลุย Birthday to you โอเค เป่าเทียนเย้
เป่าแล้วคู่บ่าวสาวเป่า คู่บ่าวสาวเป่าแล้ว
เอาของ ยังไม่หมดค่ะ มีเซอร์ไพรส์ค่ะเอามา ของขวัญปลูกคุณจะไปคุณถือเอาพี่พี่ต้องถือพี่ต้องถือหนักหนักหนักของขวัญปลูกอนาคตที่เป็นของขวัญ ในวันเกิด โอเคคนเดินออกไปวันเกิดก็จะไม่ได้เพราะว่ามันเป็นของมีค่ามาก เอาที่ชูเฮ้ยกล้องขอมาให้ชัดๆหน่อยอ่ะหนูต้องมาทางไหนวะกล้องอยู่อยู่เคลียร์นะโอเคพี่ๆค่ะอันนี้จะเป็นของขวัญปลูกอนาคต ที่จะต้องมอบให้ท่านนายก ก่อตั้ง อวยพรหนูเรียกพี่นายกนางฟ้านะ โอเคถ้าไม่มีท่านก็คงไม่มีพอลีในวันนี้ ตกลงให้ตัวเองพี่ โอเคนี่คือของขวัญปลูกอนาคต
ให้ให้ลงแต่ของไม่ให้ลง ให้ ให้ปล่อยลีนล่วงอย่างเดียวแต่ของกูรีบเก็บ
ไม่สนใจคนเลยสนใจแต่ของ
ปอลี
คนจะตกไปเนี่ย
ปอลีหายไปละเก็บไว้แต่นี้อย่างเดียวปอลีไปเลย
เดี๋ยวนะ ไอ้ที่พูดเรื่องนางฟ้าเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยน
นางมารทันทีเลย
แกะเลยแกะเลยแกะเลยขอเปิดร้านปลูกอนาคตอย่างเป็นทางการนะคะเย้ เย้ ขอฝากตุ๊กตาน้องเลิฟไว้เป็นอ้อมใจนะคะ โอเค พี่เขยของหนู ปล่อยท่านผู้ว่าก่อนปล่อยท่านผู้ว่าหลบนิดนึงนะอ่าปล่อยผู้ว่าก่อน เอาเต้นไปสิคะ แม่ใส่ชอบคนเต้นเยอะๆเลย
แม่ใจตกใจคืนนี้นอนไม่หลับ ขอบคุณค่ะ เอาพี่ก้าวคนหนึ่งเอาให้พี่ก้าวอันหนึ่ง
ตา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 เรียนคนหนึ่ง
ฮัลโหล
Unite for good เดือนหน้าหนูได้เดือนหน้าหนูได้ โอเค
ค่ะ
พี่ก้าวค่ะพี่ก้าวเป็นอ่าจริงๆแล้วเนี่ยของขวัญปลูกอนาคตเนี่ยเราปลูกอนาคตทั่วประเทศนะคะโอ้โหทำไมบังเอิญเป็นพี่ก้าวนะ
ขอบคุณ
เอ่อช่วยโปรโมทหน่อยสิคะของขวัญปลูกอนาคตชิ้นที่สองมอบให้แก่พี่เขยของพลินเอง
ขนาดนั้นแหละ
ร้านอยู่ที่ ร้านอยู่ที่
ร้านอยู่ที่ไซ
หนูให้คนอื่นนะโอเคพี่ตุ้งพี่ตุ้งเชิญตรงนี้ค่ะร้านอยู่ที่
ใส่ปทุมทุมทุม
ไซปทุม ไซปทุมเจนีสาขาสี่
โอเคร้านปลูกอนาคตขอมอบของขวัญปลูกอนาคตให้พี่ก้าวเพื่อปลูกให้พวกเราต่อไปต่อไปต่อไปเย้ ว้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แต่แต่แต่นี้นะครับคือตุ๊กตาเนี่ยไม่ค่อยเหมาะเหมาะกับผมนะครับรู้ใช่ไหมครับว่าเหมาะกับใคร ขอบคุณครับ ขอขออนุญาตมอบต่อนะครับขออนุญาตมอบต่อ อ๋อขอบคุณครับ
อันนี้
อันนี้อันนี้
อันนี้เอาเม็ด
ชอบไหมชอบไหม
เอาเม็ดไปปลูกนะครับกินแล้วเอาเม็ดไปปลูกด้วย
น้องเลิฟน้องเลิฟโอเคขอให้น้องเลิฟไปอยู่ในอ้อมใจของพี่ก้าวนะคะแล้วก็พี่อวยพรค่ะจบค่ะช้อปปิ้ง thank you ค่ะ
เดี๋ยวนะคะขออัปเดตขออัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ